สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปสัมผัสกับสองพระเกจิอาจารย์ แห่งจังหวัดอยุธยา นั่นก็มีหลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก กับหลวงพ่อแม้น อาจารสัมปันโน แห่งวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อรวยปาสาทิโก หรือพระมงคลสิทธาจารย์ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่าเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ เมืองร่องรอยประวัติศาสตร์ การต่อสู้อันยิ่งใหญ่ อุดมไปด้วยพระเกจิอาจารย์นับตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่กล่าวขานศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป หลวงพ่อรวยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์แนวหน้าที่งดงามด้วยปฏิปทา ศีลวัตรสัจคุณ ดำรงสมณเพศอย่างสมถะ เป็นพระนักปฏิบัติมากกว่า ที่จะเป็นพระธรรมกถึก ทั้งเป็นพระนักพัฒนาทำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดตะโก ท่านได้สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อชื่น วัดภาชี ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งสืบทอดวิชาพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ผู้เป็นพระบุรพาจารย์ที่โด่งดังเลื่องลือกิตติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านตะโก หมู่ที่สอง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาและมารดาชื่อนายมีและนางศิลา นามสกุลสอนฤทธิ์ บรรพบุรุษของสกุลสอนฤทธิ์นี้เป็นเชื้อสายชาวกรุงศรี สัตนาคณหุต เป็นบุตรคนที่หกในจำนวนพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน แปดคน เป็นชายสามคนและหญิงห้าคน ชีวิตช่วงปฐมวัย ท่านมีความเป็นอยู่เหมือนเหมือนกับเด็กในชนบททั่วไป คือต้องช่วยเหลือพ่อแม่ในการประกอบอาชีพทางด้านเกษตร อันถือได้ว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมาแต่บรรพชน ท่านต้องเลี้ยงสัตว์เช่นวัวควายมาโดยตลอด เมื่ออายุได้สิบสองปี ได้เข้ารับการศึกษาเบื้องต้นในโรงเรียนวัดตะโก เพราะเด็กๆในสมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียนประถมศึกษาของทางราชการ ต้องอาศัยพระสงฆ์เป็นครูสอนบนศาลาการประเรียนของวัด จนมีความรู้อ่านออกเขียนได้ มีความรู้เทียบในชั้นประถมปีที่สี่ก็ออกจากโรงเรียน ต่อมาเมื่ออายุสิบหกปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดตะโก โดยมีพระสมุบุญช่วยเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ ในขณะที่ครองเพศพรหมจรรย์ ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยในด้านพระคันธธุระ และพระปริยัติธรรม สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีเมื่อมีอายุครบบวชราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านก็ได้อุปสมบทณ พัทสีมาวัตโก โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์หรือหลวงพ่อชื่นเจ้าอาวาสวัดภาชี เจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดจ้อยเจ้าอาวาสวัดวิมลสุนทรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระสมุบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโกในสมัยนั้น เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าปาสาธิโก แปลว่าผู้มีความเลื่อมใสในธรรม ครั้นเมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดตะโก พร้อมกับศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม จนสอบได้นักธรรมชั้นโทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และสอบได้นักธรรมชั้นเอกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลังจากท่านจบนักธรรมเอกแล้วหลวงพ่อรวย ท่านคิดว่าเพียงพอสำหรับด้านคันธธุระแล้ว เพราะพระที่อยู่ตามชนบทบ้านนอกพอที่จะรักษาพระธรรมวินัยเพศพรหมจรรย์ให้รุ่งเรือง และเป็นผู้นำสอนชาวบ้านได้แล้ว ท่านก็หันมาสนใจด้านวิปัสสนาธุระ โดยมองเห็นประโยชน์ในด้านการปฏิบัติเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ออกเดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาเรียนพระกรรมฐานกับครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคนั้นอาทิเช่น หนึ่งหลวงพ่อชื่น วัดภาชีอยุธยา ท่านเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐานที่สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต เป็นที่รู้จักกันดีในยุคนั้นซึ่งมีศิษย์ที่ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อกลั่นมากมาย อาทิเช่นหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อเผาหลวงพ่อศรีหลวงพ่อดูและหลวงพ่อชื่น ศิษย์หลวงพ่อกลั่นที่กล่าวถึงทั้งหมดนี้ ปัจจุบันได้มรณภาพไปหมดแล้วซึ่งแต่ละองค์ล้วนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันอย่างดี สองหลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือ ท่านเชี่ยวชาญเวทมนต์คาถาอาคม ได้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้หลวงพ่อรวยทุกอย่าง อาศัยความขยันหมั่นเพียรและความตั้งใจมุ่งมั่น จึงก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว จนวิชาที่เราเรียนปฏิบัติเข้มขลังในพลังแห่งวิทยาคมสูงส่ง กิตติคุณหลวงพ่อรวยท่านเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมมีความเป็นอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย วัตถุมงคลเข้มขลังเปี่ยมพลังพุทธคุณ มากประสบการณ์ เช่นแคล้วคลาดนิรันตรายและเมตตามหานิยมโชคลาภเป็นหนึ่ง ท่านได้นำสรรพศาสตร์ทั้งหลายเหล่านั้นมานำมาช่วยเหลือสงเคราะห์ศรัทธาญาติโยม ผู้ได้รับความเดือดร้อนด้วยความเมตตา จึงเป็นที่เลื่อมใสเคารพและศรัทธาของสานุศิษย์ยิ่งนัก ด้านการพัฒนาและการพระศาสนา ท่านเป็นผู้เอาใจใส่ในกิจแห่งสงฆ์ จนพระอารามรุ่งเรืองดังปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน โดยคุณูปการต่างๆดังกล่าวจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร ที่ราชทินนามพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ ประสบการณ์ที่เล่าขาน หลวงพ่อรวยมีญาณสมาธิอันแก่กล้าในกรรมฐาน มีความเข้มขลังในวิทยาคมดังปรากฏการมหัศจรรย์หลายอย่าง ต่อสายตามหาชน เมื่อคราววางศิลาฤกษ์ที่โรงเรียนบ้านตะโกดอนย่านาง ขณะที่พระสงฆ์สวดชยันโต และหลวงพ่อรวยกำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์อยู่นั้น กำนันแสวงโชคชัย ได้ชักปืนเก้ามม ยิงข้ามสายสิญจน์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยปรากฏว่ายิงไม่ออก อีกเรื่องหนึ่งที่เล่าโจทย์ขานกันก็คือ มีชาวนาคนหนึ่งชื่อนางจำนงบังขจร ขณะดำนาอยู่ก็ถูกฟ้าผ่าและก็จมน้ำต่อหน้าต่อตาญาติพี่น้องทั้งสามีและลูก ต่างก็ช่วยกันอุ้มขึ้นมาปรากฏว่า เสื้อผ้าไหม้เกรียมจนหมด แต่ในตัวกลับไม่พบบาดแผลใดๆจึงพากันกลับบ้าน และใช้สุราพ่น รุ่งขึ้นอาการก็ทุเลาลงเริ่มลุกขึ้นได้ พอฟื้นขึ้นมาก็ทราบว่า นางจำนงได้ห้อยเหรียญของหลวงพ่อรวยรุ่นแรกที่สร้างขึ้นไปฉลองสมณศักดิ์พอศสองพันห้าร้อยสิบสามเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น ความมหัศจรรย์เล่าขานกันต่อมาอย่างไม่รู้จบ อีกเรื่องหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อคุณน้อยได้เล่าว่า ตนพกหลวงพ่อติดตัวตลอด จากประสบการณ์ตอนนั้นกำลังมีปัญหาทะเลาะวิวาท โดยที่ตอนขับรถผ่านไปแล้วเจอคู่อริ จึงมีเหตุทะเลาะวิวาทแล้วตนเองถูกคู่อริยิงใส่ รถพังยับเยิน แต่ตนนั้นไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย พอตนเองตั้งสติได้ก็รีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุ ก่อนจะยกมือไหว้ต่อหลวงพ่อรวย ที่ช่วยให้ตนรอดพ้นจากอันตรายมาได้ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์รถไฟชนกับรถบัสโดยสาร ที่กำลังไปร่วมทำบุญกฐิน โดยเกิดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟคลองแขวงกลั่น ตำบลบางเตย จังหวัดฉะเชิงเทรา ทำให้มีคนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้จำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตจำนวน สิบแปด ราย และผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า ราย โดยหญิงผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้ออกมาเผยเรื่องปาฏิหาริย์จากเหรียญหลวงพ่อรวย ซึ่งนางสาวนิตยาแสงภักดี อายุ สามสิบแปด ปีได้เปิดเผยว่า ตนคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยขณะเกิดเหตุตนกำลังร้องและเต้นอยู่กับเพื่อนที่มาด้วยกัน หลังจากนั้นได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังขึ้นหลายครั้ง ตนจึงได้ใช้มือกำที่เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก พระที่ตนเองห้อยติดตัวมาตลอด พร้อมกับสวดมนต์ ก่อนมีเสียงชนดังสนั่นที่บริเวณด้านหน้าของรถบัส ก่อนที่ภาพจะมืดตัดไป จนรู้สึกตัวหลังได้ยินเสียงไซเรนรถกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือ ยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่ปลอดภัย แต่ก็รู้สึกเสียใจกับเพื่อนที่ได้เสียชีวิตไป หลวงพ่อรวยเจ้าวาดวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้มรณภาพเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ กรุงเทพมหานคร ด้วยอาการสงบ สิริอายุรวม เก้าสิบห้า ปี เจ็ด เดือน สิบ วัน พรรษาที่ เจ็ดสิบหก สรีระสังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย สอง หลวงพ่อแม้นอาจารย์สัมปันโน หรือพระครูสมบูรณ์จริยธรรม หรือเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าพระเกจิ เทพเจ้าแห่งความเมตตาของเมืองกรุงเก่า ศิษย์เอกทายาทพุทธาคม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หนึ่งในยอดพระเกจิผู้โด่งดังสมัยสงครามอินโดจีน จาดจงคงอี ผู้สร้างวัตถุมงคลแจกเหล่าทหารกล้า จนได้รับสมญาทหารผีอินโดจีน แม้นคานอ่อน เป็นชื่อและนามสกุลเดิมของหลวงพ่อแม้น ท่านเป็นชาวอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านชอบการทำบุญตักบาตรมาแต่เยาว์วัย ในวัยหนุ่มเมื่อมีเวลาว่างก็จะไปปฏิบัติธรรมและศึกษาเรื่องเวทมนต์คาถา จากผู้เฒ่าผู้แก่ รวมถึงครูบาอาจารย์ต่างๆ จนได้เป็นศิษย์หลวงปู่แดงวัดบางเตยนอก หลวงปู่ว่านวัดบางเตยใน และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เมื่อศิษย์หลวงพ่อจงท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมจากศิษย์สายหลวงพ่อจง อาทิหลวงพ่อไว วัดบรมวงศ์ หลวงพ่อหอมวัดบางเตยกลาง หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า และพระอาจารย์รวยวัดกลางคลองสาม พออายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปีจึงตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา โดยมีหลวงพ่อพระครูภาวนารังสีเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นพระบูชา ได้รับฉายาว่าอาจารย์สัมปันโน แล้วกลับมาจำพรรษาที่วัดกลางคลองสามจังหวัดปทุมธานีได้หนึ่งพรรษา ก่อนย้ายกลับไปวัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอุปัชฌาย์ กระทั่งพอศสองพันห้าร้อยสิบห้า ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกว่างลง คณะกรรมการวัดจึงอาราธนาหลวงพ่อแม้นมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อ หลวงพ่อแม้นได้ศึกษาวิทยาคมตามตำราที่หลวงพ่อจงได้ทิ้งไว้ให้จนแตกฉาน นับเป็นพระเถระอีกรูปหนึ่งที่เดินตามรอยปฏิปทาบารมีของหลวงพ่อจงอย่างสม่ำเสมอ วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ล้วนทำตามตำราของหลวงพ่อจงอย่างเคร่งครัดทั้งตะกรุดเสือมหาอำนาจเสื้อยันเบี้ยแก้เป็นต้น ซึ่งล้วนได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางโดยเชื่อมั่นในพุทธคม ความเข้มขลังที่ได้สืบทอดจากพระอาจารย์ นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระเกจิที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเรียบง่าย ใจดีพูดจาไพเราะใจเย็นยิ้มแย้มแจ่มใส เปี่ยมไปด้วยเมตตา และมีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะสืบทอดพระบวรพุทธศาสนา ตลอดจนอบรมสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชน มุ่งมั่นทำแต่ความดี ท่านจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทั่วไป ในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่มีเมตตา และมีวิทยาอาคมแก่กล้าสังเกตได้จากพิธีพุทธาภิเษกทั้งเล็กและใหญ่ มักมีชื่อท่านร่วมอธิษฐานจิตแทบทุกงานเพราะเชื่อมั่นในบารมีของหลวงพ่อแม้น สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ